สวัสดีครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปบ้านของพาย และโจ๊กก็มาด้วย เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับบทเรียนการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันกันครับ พร้อมกันหรือยังเอ่ย เข้าไปกันเลย เศษสี่ส่วนสิบไม่ใช่หรอก
เด็กๆ เถียงอะไรกันจ๊ะ เสียงดังเข้าไปถึงในครัวเลย
ก็โจ๊กไม่ยอมเชื่อผมว่าเศษหนึ่งส่วนห้าบวกเศษสองส่วนสิบเท่ากับเศษสี่ส่วนสิบนะครับ ก็หนึ่งบวกสองจะเป็นสี่ไปได้ยังไงล่ะ ก็บอกแล้วว่าต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วค่อยมาบวกกัน
เอาล่ะเอาล่ะ หยุดเถียงกันสักพัก แล้วฟังเรื่องที่แม่กำลังจะเล่าดีไหมจ๊ะ เผื่อจะช่วยให้เข้าใจมากขึ้น โจรสลัดห้านายพบเรือล่มกลางทะเล จนได้ไปพบกับสมบัติใต้ทะเล วันที่หนึ่ง โจรสลัดเจอเหรียญทองห้าถุง วันที่สอง โจรสลัดเจอเหรียญเงินสิบถุง หลังจากประชุมกัน โจรสลัดทั้งหมดห้าคน ตกลงแบ่งเหรียญทองคนละหนึ่งถุง และแบ่งเหรียญเงินคนละสองถุง โจ๊กเห็นด้วยไหมจ๊ะ
เอ๊ะ ก็ดูยุติธรรมดีนะครับ ทุกคนได้เท่ากันหมดเลย
ทำไมโจ๊กถึงเห็นว่าทุกคนได้เท่ากันล่ะ
เอ๊ะ ก็เพราะ ก็เพราะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้าเราลองเทียบเป็นเศษส่วนจะได้ว่า เหรียญทองหนึ่งถุงจากทั้งหมดห้าถุง เขียนแทนด้วยเศษหนึ่งส่วนห้า เหรียญเงินสองถุงจากทั้งหมดสิบถุง เขียนแทนด้วยเศษสองส่วนสิบ โจรสลัดแต่ละคนจะได้เท่าไหร่ ต้องนำเศษหนึ่งส่วนห้าบวกเศษสองส่วนสิบเท่ากับจำนวนเท่าไหร่ เหมือนโจทย์ที่เราพูดกันไปไงโจ๊ก แล้วถ้าอย่างนั้นคำตอบจะเป็นอะไรเหรอ
วิธีการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน เราจะต้องทำเศษส่วนเหล่านั้นให้มีตัวส่วนเท่ากันก่อน โดยใช้วิธีการนำจำนวนนับที่เท่ากัน มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เมื่อได้เป็นเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ให้นำตัวเศษมาบวกกัน โดยมีตัวส่วนคงเดิม แม่จะแสดงวิธีทำให้ดูนะจ๊ะ เศษหนึ่งส่วนห้า บวกเศษสองส่วนสิบ เท่ากับจำนวนเท่าไหร่ เราต้องทำตัวส่วนห้ากับสิบให้เท่ากันก่อน และเนื่องจากห้าคูณสองได้สิบพอดี ดังนั้นเราจึงนำสองไปคูณเศษหนึ่งส่วนห้าทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้เป็นเศษหนึ่งคูณสองส่วนห้าคูณสองบวกกับเศษสองส่วนสิบ จากนั้นเรานำหนึ่งคูณสองได้สองและห้าคูณสองได้สิบ นำตัวบวกเศษสองส่วนสิบลงมาบวกกันเหมือนเดิม เมื่อมีตัวส่วนเท่ากันแล้ว ให้เรานำตัวเศษมาบวกกัน ได้เป็นเศษสองบวกสองทั้งหมด ส่วนสิบ ได้คำตอบคือเศษสี่ส่วนสิบ ซึ่งเศษสี่ส่วนสิบยังสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ด้วยการนำจำนวนนับที่มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ซึ่งจำนวนนับสองสามารถหารสี่และสิบได้ลงตัว สี่หารด้วยสองได้สองและสิบหารด้วยสองได้ห้าดังนั้นผลบวกของข้อนี้จึงเท่ากับเศษสองส่วนห้านั่นเองจ้ะ
น้องๆครับ เมื่อได้ผลบวกออกมาแล้ว น้องๆควรทำผลบวกเหล่านั้นให้อยู่ในรูปอย่างง่ายทุกครั้งด้วยนะครับ ซึ่งรูปอย่างง่ายนั้นอาจจะอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำจำนวนคละจำนวนนับ หรือศูนย์ครับ
เป็นยังไงบ้างโจ๊ก เข้าใจไหมจ๊ะ
เอ๊ะแต่เศษสี่ส่วนสิบหรือเศษสองส่วนห้าเท่ากับเหรียญทองและเหรียญเงินอย่างไรเหรอครับ ช่วยอธิบายให้อีกครั้งได้ไหมครับ ง่ายนิดเดียว เราก็แค่ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนใช่ไหมล่ะ เราก็แบ่งจำนวนเหรียญทองให้ได้เป็นสิบถุงแบบนี้ คราวนี้ทั้งเหรียญเงินและเหรียญทองก็จะมีส่วนเท่ากันเป็นสิบดูซิโจรสลัดแต่ละคนก็จะได้เหรียญทองสองถุงกับเหรียญเงินสองถุง นั่นก็คือเศษสี่ส่วนสิบยังไงล่ะ
หรือเราอาจจะใช้วิธีการรวมจำนวนเหรียญเงินเข้าด้วยกัน ให้เหลือแค่เพียงห้าถุงแทนก็ได้นะ คราวนี้ทั้งเหรียญเงินและเหรียญทองก็จะมีส่วนเท่ากันเป็นห้า โจรสลัดแต่ละคนก็จะได้เหรียญทองหนึ่งถุงกับเหรียญเงินหนึ่งถุง นั่นก็คือเศษสองส่วนห้านั่นเองจ้ะโจ๊ก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับคุณป้า งั้นผมขอลองทำดูข้อหนึ่งนะครับ โจทย์มีอยู่ว่าเศษสี่ส่วนยี่สิบแปดบวกเศษหกส่วนเจ็ดเท่ากับจำนวนเท่าไหร่ เราต้องทำตัวส่วนยี่สิบแปดกับเจ็ดให้เท่ากันก่อน และเนื่องจากเจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปดพอดี ดังนั้นเราจึงนำสี่ไปคูณเศษหกส่วนเจ็ดทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เป็นเศษสี่ส่วนยี่สิบแปดบวกเศษหกคูณสี่ส่วนเจ็ดคูณสี่ หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ เจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปด เมื่อมีตัวส่วนเท่ากันแล้ว ให้เรานำตัวเศษมาบวกกันได้เป็นเศษสี่บวกยี่สิบสี่ทั้งหมดส่วนยี่สิบแปดได้ผลบวกเท่ากับเศษยี่สิบแปดส่วนยี่สิบแปดซึ่งมีค่าเท่ากับจำนวนนับหนึ่งแบบเนี้ยถูกต้องไหมครับคุณป้า
เก่งมากเลยจ้า เข้าใจแล้วสินะ ถ้าอย่างนั้นแม่ไปทำอาหารก่อนนะจ๊ะ
โจ๊กเข้าใจแล้วใช่ไหม งั้นเราสองคนมาผลัดกันทำคนละข้อดีกว่า จะได้เก่งมากขึ้น เราเริ่มก่อนนะ โจทย์มีอยู่ว่าเศษสี่ส่วนหกบวกเศษสองส่วนเจ็ดเท่ากับจำนวนเท่าไหร่ เราต้องทำตัวส่วนหกกับเจ็ดให้เท่ากันก่อน เอ ตัวส่วนหกกับเจ็ดจะทำให้ตัวส่วนเท่ากันได้ยังไงลีละโจ๊ก เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นก็นำหกมาคูณกับเจ็ดเลยได้ไหม แล้วค่อยทำตัวส่วนทั้งสองข้างของเครื่องหมายบวกให้เท่ากัน งั้นลองดูนะหกคูณเจ็ดได้สี่สิบสองเราต้องทำให้ตัวส่วนของเศษสี่ส่วนหกกับเศษสองส่วนเจ็ดเป็นสี่สิบสอง ถ้าอย่างนั้นก็นำเจ็ดไปคูณเศษสี่ส่วนหกทั้งตัวเศษและตัวส่วน และนำหกไปคูณเศษสองส่วนเจ็ดทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้เป็นเศษสี่คูณเจ็ดส่วนหกคูณเจ็ดบวกเศษสองคูณหกส่วนเจ็ดคูณหก นำสี่คูณเจ็ดได้ยี่สิบแปดนำสองคูณหกได้สิบสองโดยมีตัวส่วนเป็นสี่สิบสองเท่ากัน จากนั้นจึงนำตัวเศษมาบวกกันได้เป็นเศษยี่สิบแปดบวกสิบสองทั้งหมดส่วนสี่สิบสองได้ผลบวกเท่ากับเศษสี่สิบส่วนสี่สิบสองแล้วก็ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ด้วยการนำสองมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนำสี่สิบหารด้วยสองได้ยี่สิบนำสี่สิบสองหารด้วยสองได้ยี่สิบเอ็ดดังนั้นผลบวกของเศษสี่ส่วนหกบวกเศษสองส่วนเจ็ดจะได้คำตอบเป็นเศษยี่สิบส่วนยี่สิบเอ็ด เอาล่ะถึงตาเราบ้างละ โจทย์มีอยู่ว่าเศษห้าส่วนเก้าบวกเศษหกส่วนสิบเท่ากับจำนวนเท่าไหร่ เราต้องหาจำนวนที่จะทำให้ได้ตัวส่วนที่เท่ากัน และโดยนำตัวส่วนมาคูณกันคือนำเก้าคูณสิบได้เก้าสิบดังนั้นตัวส่วนที่จะทำให้ทั้งสองจำนวนเท่ากันคือเก้าสิบจากนั้นเราจึงนำสิบไปคูณเศษห้าส่วนเก้าทั้งตัวเศษและตัวส่วนและนำเก้าไปคูณเศษหกส่วนสิบทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เป็นเศษห้าคูณสิบส่วนเก้าคูณสิบบวกเศษหกคูณเก้าส่วนสิบคูณเก้า ห้าคูณสิบได้ห้าสิบ หกคูณเก้าได้ห้าสิบสี่โดยมีตัวส่วนเป็นเก้าสิบเท่ากันจากนั้นจึงนำตัวเศษมาบวกกันได้เป็นเศษห้าสิบบวกห้าสิบสี่ทั้งหมดส่วนเก้าสิบได้ผลบวกเท่ากับเศษหนึ่งร้อยสี่ส่วนเก้าสิบ และเศษหนึ่งร้อยสี่ส่วนเก้าสิบยังสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้โดยการนำจำนวนนับสองมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนำหนึ่งร้อยสี่หารด้วยสองได้ห้าสิบสองนำเก้าสิบหารด้วยสองได้สี่สิบห้า ได้เป็นเศษห้าสิบสองส่วนสี่สิบห้า แต่เศษห้าสิบสองส่วนสี่สิบห้าเป็นเศษเกินเราจึงสามารถทำให้อยู่ในรูปของอย่างง่ายได้โดยการทำเป็นจำนวนคละ การทำเศษเกินเป็นจำนวนคละต้องนำตัวส่วนไปหารตัวเศษ ผลหารที่ได้เป็นจำนวนนับเศษที่เหลือเป็นตัวเศษโดยมีตัวส่วนคงเดิมดังนั้นนำสี่สิบห้าไปหารห้าสิบสองได้จำนวนหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสี่สิบห้าดังนั้นผลบวกของข้อนี้จึงเป็นเศษหนึ่งร้อยสี่ส่วนเก้าสิบหรือเศษห้าสิบสองส่วนสี่สิบห้าหรือหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสี่สิบห้านั่นเองคณิตศาสตร์สนุกจัง
เด็กๆ อาหารเสร็จแล้วนะ มากินข้าวกันก่อน ค่อยไปติวกันต่อนะจ๊ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ทำกันได้หรือเปล่า การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน มีหลักง่ายๆ เพียงแค่เราต้องทำเศษส่วนเหล่านั้นให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน โดยนำจำนวนนับที่เท่ากันมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน แล้วจึงหาผลบวก โดยทำให้เป็นรูปอย่างง่าย ซึ่งอาจอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำ จำนวนคละ จำนวนนับ หรือศูนย์ค่ะ
เอ้า เย็นมากแล้วเหรอเนี่ย วันนี้ขอบคุณคุณป้ามากเลยนะครับ ผมได้ความรู้และสนุกมากเลยครับ ถ้าอย่างนั้นผมกลับบ้านก่อนนะครับ ไว้ไปเจอกันวันพรุ่งนี้นะ พาย บ๊ายบายครับทุกคน เศษหนึ่งส่วนสามบวกเศษห้าส่วนหกเท่ากับจำนวนเท่าไหร่ เนื่องจากสามคูณสองได้หกพอดี นำสองไปคูณเศษหนึ่งส่วนสามทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้เป็นเศษหนึ่งคูณสองส่วนสามคูณสองบวกเศษห้าส่วนหก หนึ่งคูณสองได้สอง สามคูณสองได้หก เมื่อมีตัวส่วนเท่ากันแล้ว ให้นำตัวเศษมาบวกกันได้เป็นเศษสองบวกห้าทั้งหมดส่วนหกได้ผลบวกเท่ากับเศษเจ็ดส่วนหกซึ่งสามารถทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายได้ด้วยการนำหกไปหารเจ็ดได้หนึ่งเศษหนึ่งเป็นจำนวนคละหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหก ดังนั้นผลบวกของข้อนี้คือจำนวนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหก ข้อสองเศษสองส่วนแปดบวกเศษหกส่วนสิบหกเท่ากับจำนวนเท่าไหร่ เนื่องจากแปดคูณสองได้สิบหกพอดีนำสองไปคูณเศษสองส่วนแปดทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เป็นเศษสองคูณสองส่วนแปดคูณสองบวกเศษหกส่วนสิบหก สองคูณสองได้สี่ แปดคูณสองได้สิบหก เมื่อมีตัวส่วนเท่ากันแล้วให้นำตัวเศษมาบวกกันได้เป็นเศษสี่บวกหกทั้งหมดส่วนสิบหก ได้ผลบวกเท่ากับเศษสิบส่วนสิบหกซึ่งสามารถทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายได้ด้วยการนำสองไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน นำสิบหารด้วยสองได้ห้า นำหกหารด้วยสองได้แปด เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเศษห้าส่วนแปดดังนั้นผลบวกของข้อนี้คือเศษห้าส่วนแปด ข้อสามเศษเจ็ดส่วนเก้าบวกเศษสองส่วนสามเท่ากับจำนวนเท่าไหร่ เนื่องจากสามคูณสามได้เก้าพอดีนำสามไปคูณเศษสองส่วนสามทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เป็นเศษเจ็ดส่วนเก้าบวกเศษสองคูณสามส่วนสามคูณสาม สองคูณสามได้หก สามคูณสามได้เก้าเมื่อมีตัวส่วนเท่ากันแล้วให้นำตัวเศษมาบวกกันได้เป็นเศษเจ็ดบวกหกทั้งหมดส่วนเก้าได้ผลบวกเท่ากับเศษสิบสามส่วนเก้าซึ่งสามารถทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายได้ด้วยการนำเก้าไปหารสิบสามได้หนึ่งเศษสี่เป็นจำนวนคละหนึ่งเศษสี่ส่วนเก้าดังนั้นผลบวกของข้อนี้จำนวนหนึ่งเศษสี่ส่วนเก้า ข้อสี่ เศษสี่ส่วนห้าบวกเศษห้าส่วนหกเท่ากับจำนวนเท่าไหร่ จำนวนที่จะทำให้ได้ตัวส่วนที่เท่ากันหาได้จากการนำห้าไปคูณหกได้สามสิบดังนั้นตัวส่วนที่เท่ากันจึงเป็นสามสิบ นำหกไปคูณเศษสี่ส่วนห้าทั้งตัวเศษและตัวส่วน และนำห้าไปคูณเศษห้าส่วนหกทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้เป็นเศษสี่คูณหกส่วนห้าคูณหกบวกเศษห้าคูณห้าส่วนหกคูณห้า สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าโดยมีตัวส่วนเป็นสามสิบเท่ากัน จากนั้นจึงนำตัวเศษมาบวกกันได้เป็นเศษยี่สิบสี่บวกยี่สิบห้าทั้งหมดส่วนสามสิบ ได้ผลบวกเท่ากับเศษสี่สิบเก้าส่วนสามสิบ และทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายด้วยการนำสามสิบไปหารสี่สิบห้าได้หนึ่งเศษสิบเก้า ได้เท่ากับจำนวนคละหนึ่งเศษสิบเก้าส่วนสามสิบ ดังนั้นผลบวกของข้อนี้คือจำนวนหนึ่งเศษสิบเก้าส่วนสามสิบ ข้อห้าเศษสองส่วนสิบห้าบวกเศษสามส่วนสี่เท่ากับจำนวนเท่าไหร่ จำนวนที่จะให้ได้ตัวส่วนที่เท่ากันหาได้จากการนำสิบห้าไปคูณสี่ได้หกสิบดังนั้นตัวส่วนที่เท่ากันจึงเป็นหกสิบ นำสี่ไปคูณเศษสองส่วนสิบห้าทั้งตัวเศษและตัวส่วน และนำห้าไปคูณเศษสามส่วนสี่ทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เป็นเศษสองคูณสี่ส่วนสิบห้าคูณสี่บวกเศษสามคูณสิบห้าส่วนสี่คูณสิบห้า สองคูณสี่ได้แปด สามคูณสิบห้าได้สี่สิบห้าโดยมีตัวส่วนเป็นหกสิบเท่ากัน จากนั้นจึงนำตัวเศษมาบวกกันได้เป็นเศษแปดบวกสี่สิบห้าทั้งหมดส่วนหกสิบ ได้ผลบวกเท่ากับเศษห้าสิบสามส่วนหกสิบ ดังนั้นผลบวกของข้อนี้คือเศษห้าสิบสามส่วนหกสิบ